สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับจอ Android พร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะฮะ สตาร์ทเครื่องครับ ติดตั้งใน Fortuner นะฮะ นี่ฮะ สตาร์ทเครื่องขึ้นมานะครับ ดูหน้าจอนะครับ จะโชว์ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ เป็นรูปรถเลยนะครับ เป็นสีแดง เลือกสีได้ด้วยนะฮะ ตัวนี้ หมุนรอบคันเป็น Around View นะฮะ สามร้อยหกสิบ องศาครับ ระบบแอร์ทำงานปกติ อันนี้โชว์ สามร้อยหกสิบ ฮะ อันนี้เป็นกล้องถอยนะครับ สามารถเลือกปิดเปิดเส้นได้ด้วยนะครับ อ่า นี่ครับ ตัดหน้าจอหลักแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบการวิ่งฮะ นี่ให้ดูกล้อง สามร้อยหกสิบ นะฮะ เข้าเกียร์ถอยนะครับ กล้องถอยทำงาน Around View ทำงานเห็นไหมฮะ โอเคครับ ผมซูมให้นะครับ แบบนี้ฮะ อาจจะมีสะเทือนสักนิดหนึ่งนะฮะ นี่ครับ ตัดภาพแล้วนะครับ เราจะเห็น สามร้อยหกสิบ นะครับ ตัดไปแล้วนะฮะ สามารถตั้งความหน่วงได้ด้วยนะฮะ สามารถเรียกดูได้นะครับ ตอนนี้เราเรียกดูอยู่นะฮะ เราจะเห็น Around View นะฮะ กล้องรอบคันนะครับ ทำงานอยู่พร้อมกับกล้องถอยนะครับ หรือกล้องหลังนั่นเองนะฮะ อันนี้พอเราเปิดไฟเลี้ยวนะฮะ มุมกล้องจะตัดเป็นภาพด้านข้างนะครับ แบบ สาม ดี นะครับ แบบนี้ฮะ จนกว่าเราจะปิดไฟเลี้ยวนะครับ เราปิดไฟเลี้ยวนี่ฮะ ก็จะเห็นเป็นวิวจริงนะฮะ เราวิ่งจริงตอนนี้ฮะ วิ่งจริงอยู่นะครับ ช่างทำการขับอยู่ฮะ เห็นไหมฮะ นี่ครับ เราเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับ ด้านขวาจะขึ้นนะฮะ มีไฟเลี้ยวกระพริบที่ตัวเดสก์ท็อปบนหน้าจอเป็นรูปรถเลยนะครับ แล้วก็มี Around View โชว์อยู่นะครับ ด้านนี้นะฮะ ด้านนี้นะฮะ ด้านซ้ายเป็น Around View นะฮะ กล้องรอบคัน ส่วนด้านนี้เป็นกล้อง สาม ดี ด้านข้างนะครับ โชว์ด้านข้างมุมขวานะครับ เปิดซ้ายก็จะโชว์ซ้ายนะครับ เปิดขวาโชว์ขวานะครับ แบบนี้ฮะ ชัดตาแตกนะครับ ตัวนี้เรียกว่าชัดตาแตกฮะ สโลแกนเขาอย่างนั้นครับ เป็นจอ Data System นะครับ จอ Data System นะครับ เป็นกล้องรุ่น Hanos นะครับ ตัวนี้เป็นจอขนาด เก้า นิ้วนะฮะ แรม หก นะครับ หกสิบสี่ เวอร์ชัน สิบสาม ฮะ เวอร์ชัน Android นะฮะ นี่ครับ แบบนี้เลยนะฮะ ลองแตะไฟเลี้ยวด้านซ้ายฮะ แตะไฟเลี้ยวด้านซ้ายก็จะเป็นรูปรถนะฮะ แบบนี้ฮะ แล้วก็มี Around View ด้านซ้ายขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ในขณะที่วิ่งสามารถเรียกดูนะฮะ กล้องรอบคันทัดบนหน้าจอได้เลยนะครับ นี่ฮะ ทัดเป็นรูปรถบนหน้าจอได้เลยแบบนี้นะ เห็นไหมฮะ เห็นกล้องหมุนอยู่ไหมครับ นี่แหละฮะ เช็ค Around View รอบคันได้เลยนะครับ พอเราเปิดไฟเลี้ยวแล้วครับ ภาพตัดมานะครับ แบบนี้ครับ ยังคงเล่น Android ได้ด้วยนะครับ เล่นจอ Android ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ใส่ซิมได้ด้วยนะฮะ ตัวนี้เข้า YouTube ได้นะฮะ เดี๋ยวช่างจะเลี้ยวแล้วจะเปิด YouTube ให้ดูนะฮะ เราดูไปเป็นคลิปเรียวไปเลยนะครับ สามารถเรียกดูกล้องหน้าเรียกดูกล้องหลังนะครับ ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องแตะไฟเลี้ยวก็ได้นะครับ เดี๋ยวช่างจะเรียกดูให้นะครับ ทัชบนหน้าจอนะ
กล้องข้างซ้ายขวา
เนี่ยกล้องข้างซ้ายขวาช่างอธิบายเลยครับ
มีกล้องหน้าครับ
อ่าเรียกดูกล้องหน้ากล้องหน้าก็ปรับได้หลายมุมด้วยนะครับ
แล้วก็สามารถดูกล้องหลังได้ด้วยครับนี่กล้องหลังครับ
อ่าเรียกดูกล้องหลังนะครับ
กล้องหน้าครับ ซ้ายครับ
อืม
อันนี้ขวาครับ
โอเคครับกล้องขวา
ซ้ายครับ
ครับ
หน้าครับ
อ่า
แล้วก็หลังนะครับ
นี่ครับ แบบนี้เลยนะครับ
แล้วก็เป็น สาม ดี ครับ
สาม ดี ครับหมุนรอบคันนะครับแบบนี้ฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะออกไปดูหน้าจอหลักสักนิดนึงนะครับเพื่อดูหน้าจอ Android ครับ นี่ครับหน้าจอหลักเป็นแบบนี้นะครับการเรียกดูนะครับไฟล์ที่บันทึกทำยังไงครับ
เข้ามาที่สามหกศูนย์ครับ
เข้ามาที่สามหกศูนย์นะครับ
เลือกตัวรูปกล้องครับ
เรียกรูปกล้องนะฮะจะเห็นสีกล้องขึ้นพร้อมแบบนี้
เล่นกลับครับ
เล่นกลับนะครับก็เลือกไฟล์ที่เราต้องการได้เลยนะครับ
จิ้มได้เลยครับ
จิ้มเอานะฮะก็จะนะครับ
ไฟล์ที่บันทึกอยู่นะครับ
นะครับไฟล์ที่บันทึกผ่านมาแล้วนะครับโอเคครับ
ครับ ทั้งหมดสี่กล้องครับ
โชว์สี่กล้องพร้อมกันเลยนะฮะนี้ไฟล์ที่บันทึกแล้วนะครับ
ใช่ครับ เฟรมละหนึ่งนาทีนะครับ
เฟรมละหนึ่งนาทีนะฮะอย่างที่ช่างบอกเดี๋ยว back ออกไปครับ สามารถแตะได้นะครับในแต่ละกล้องแตะได้เลยนะครับ back ออกมาฮะ เราจะสังเกตได้ไงเขามีการบันทึกนะครับ
Record กระพริบอยู่ครับ
record ไหมฮะสีแดงๆฮะกระพริบอยู่นะครับเนี่ยฮะ สีแดงๆกระพริบอยู่นะฮะนี่ครับมีการ record แล้วนะครับโอเคครับ back ออกไปฮะ จะโอเคนะครับ back ไปทีฮะ โอเคนะฮะสังเกตดูปุ่มกระพริบสีแดงๆอีกทีฮะนี่ฮะตรงนี้นะฮะตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับกระพริบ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 อยู่แถบบนนะครับนั่นคือการบันทึกอยู่นะครับของกล้องสามร้อยหกสิบอันนี้คือหน้าจอหลักของ Android นะครับ ลองเข้า YouTube สักนิดหนึ่งครับ แตะเข้าไปใน YouTube นะครับ เชื่อมต่อระบบเดิมตัวรถระบบ control พวงมาลัยยังคงใช้งานได้นะครับ dimmer หน้าจอก็ยังคงทำทำได้นะครับ เบาแสงเร่งแสงหน้าจอได้นะครับตัวนี้ใส่ซิมแล้วนะครับ กำลังประมวลผลนะครับ อันนี้เราวิ่ง test กล้องสามร้อยหกสิบนะครับ ระบบ YouTube อาจจะช้าสักนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าเรายังไม่ได้เซตค่าในส่วนของการสมัคร YouTube นะฮะอันนี้เขาเข้าให้ดูก่อนนะครับ back ไปได้เลยฮะ โอเคนะครับหน้าจอประมาณนี้ ลูกค้าท่านใดที่ใช้ Fortuner อยู่นะฮะสนใจนะครับที่จะติดตั้ง จอ Android นะครับพร้อมกล้องรอบ